YG งานนี้ต้องรีบเดี๋ยวเข้าใจผิดไปใหญ่ เหตุพบโรเซ่รับประทานอาหารกับ CEO ฝั่งอเมริกา เช็คหุ้น YG กันหน่อยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อย ล่าสุดทาง yg ygentertainment นะคะ ไม่ปล่อยให้รอช้าค่ะ มาตอบกลับอย่างไว ทางสื่อเกาหลีได้มีการรายงานหลังพบว่าเห็นโรเซ่นะคะ ไปรับประทานอาหารกับ CEO ค่ายเพลงสัญชาติอเมริกัน รอนเพนนี CEO ของ Columbia Records ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะคะที่มีศิลปินชื่อดังระดับโลกมากมาย คือได้ไปพบกับโรเซ่ค่ะ ส่วน YG ได้ออกมาปฏิเสธทันควันนะคะ เพราะโรเซ่ก็คือเป็นเพียงสมาชิกเพียงคนเดียวค่ะ ที่ไม่ได้มีข่าวลือว่าจะไปค่ายใหม่ ตามที่สื่อเกาหลีได้มีการตีข่าวก่อนหน้านี้ ว่าโรเซ่จะยังคงอยู่กับ YG นะคะ ส่วนลิซ่า เจนนี่ และจีซูค่ะ ก็กำลังเจรจากับค่ายใหม่อยู่ YG ก็ได้มีการมาตอบกลับเลยนะคะว่าไม่เป็นความจริง ก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจา แล้วเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้ YG นั่งไม่ติดนะคะ รีบออกมาปฏิเสธทันควันกับประโยคเดิมนะคะ ที่ว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆทว่าอย่างนั้นค่ะข่าวที่เพิ่งทำไปก็คือ ทั้งที่สื่อเกาหลีและสื่อนอกนะคะ ได้มีการพาดหัวข่าวเป็นเสียงเดียวกันค่ะ บอกว่าแฟนๆต่างคาดเดาว่าลิซ่า BLACKPINK อาจจะเซ็นสัญญากับ Columbia Records แล้ว สื่อได้มีการบอกต่อว่าในวันที่ 15 ตุลาคม แฟนๆ จับตาดูชิกะ ไอเฟดิโอลาผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัล และผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสรรค์ของ Columbia Records ก็เพิ่งจะเข้ามากดติดตาม IG ของลิซ่าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในส่วนประธานของ Columbia Records ค่ะเจนเมลโดรีนะคะ ก็ได้ติดตามสมาชิก BLACKPINK กันครบทุกคนแล้วค่ะ คือทาง YG ก็ออกมาปฏิเสธเร็วมากๆ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าทาง YG จะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการตอนไหน เรื่องนี้แฟนๆ และสื่อค่ะ ก็ยังคงติดตามและสงสัยกันต่อไปค่ะ ในส่วนของหุ้น YG นะคะ ก็ยังคงลดลงต่อเนื่องในวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ หุ้นของ YG ได้ลดลง 0.34% 57,800 โคเรียวอนนะคะ เมื่อวานก็คือลดลงต่อเนื่อง แล้วก็คือทำให้ราคาหุ้นของ YG ได้ลดลงเกือบ 30% นะคะ เมื่อเทียบเป็นรายปีนั่นเอง เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ